แม่ เอ้ย เมื่อกี้ไปวัดมะนาวเจอคนล้วงกระเป๋า วันนี้ก็สวัสดีวัยรุ่นไทยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายแบบ vlog แบบขำๆเนาะตามสไตล์แบบเด็กวัยรุ่นสุพรรณว่าตอนเย็นมันมีอะไรทำบ้าง เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดมะนาวนะครับ วัดแห่งหนึ่งในสุพรรณนะครับ วันนี้ก็จะแบบ มาถ่ายแบบขำๆว่า เอ้ย วันวันหนึ่งอะวัยรุ่นสุพรรณอะตอนเย็นๆนะครับแบบ อยู่วัดอยู่วากันเป็นคนดีอะ มันต้องทำตัวยังไงอะคือผมก็เข้าแต่วัดนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศวัดรอบๆให้ดูนะ ต่อไปเนี่ยเรามาวัดอะ การที่จะเป็นแบบวัยรุ่นสุพรรณที่แท้จริงอะ มันต้องแบบมาวัดแล้วให้อาหารปลานะ ก็เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันเลยดีกว่า ก่อนจะไปทำนู่นนี่นั่นเราก็เล่นกับหมาก่อนนะครับ หมาวัด กะว่าจะพาแบบมาให้อาหารปลาซะหน่อยอาหารปลาเขาก็เก็บแล้วนะ เพราะว่ามันก็ประมาณตอนนี้มันเย็นแล้วนะผมก็มาแบบว่า โคตรที่จะแบบมาโคตรช้านะเอาไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะมาให้อาหารปลาให้ดูแล้วกัน คือวันนี้ผมกะจะแบบมาทำคลิปแบบ vlog ขำๆ ก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำเหมือนเดิม นะ ไม่มีอะไรหรอก ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกัน นี่โคตรเท่คือต้องบอกว่าช่วงนี้นะมันเป็นช่วงโควิดก็เลยว่างๆไม่มีอะไรมาถ่ายแบบ vlog แบบขำๆกันดีกว่า นะ ก็เดินไปชิวๆตามวัยรุ่นสุพรรณอะ วัยรุ่นสุพรรณที่แท้จริงเขาต้องแบบอยู่บ้านว่างๆชิวๆ อันนี้ผมยังเป็นตัวปลอมอยู่ไงก็เลยแบบต้องหาอะไรทำ ก็ตามเนี้ยเราก็เดินไปเรื่อยๆ โอ้ เศร้า จะมาให้อาหารปลาก็ อาหารปลาก็โดนเก็บแล้วอะผมซึ้งในพระธรรม โอ้ my god ก็เลยว่า วันนี้ไม่มีทำเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆวัดแล้วกันนะ เอาดูวัดดู วัดมะนาว วัดได้อะ แล้วก็ไปเลยดีกว่า โอ้ my god ไปดูบรรยากาศวัดมะนาวแล้วกันขำๆไม่มีทำเราไปเรื่อยอะ คือเราขับไปเรื่อยจะพาวนแล้วกัน เราพาวนแล้วกันนะ ไปทุกคนไปดูบรรยากาศวัดมะนาวกันดีกว่าวัดมะนาวมันก็ต้องขึ้นชื่อเรื่องมะนาวดิโอ้ ทำไมมันจะไม่ขึ้นชื่อ วัดมะนาวนะทุกคน ไปครับแล้วก็เข้าโค้งขำๆดีกว่า โอ้ยเราชิวๆดู ก็ happy ไปแล้วไปดีกว่าขำๆ ไปครับ ไปดีกว่าอ้อถึงทางโค้งแล้ว ดับ บอกเลยว่า vlog EP แรกก็ได้สุดเลย ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะกะว่าจะแบบมาถ่ายแบบชิวๆขำๆก็ ผมก็จะถ่ายบรรยากาศวัดมะนาวให้ดูมาแล้วเนาะตอนนี้ก็ ช่วงโควิดก็อยากให้ทุกคนแบบว่าใส่แมสนะมันเป็นแบบ นโยบายของทางรัฐบาลนะ
Okay.
ใช่ ก็คือต้องบอกว่าช่วงนี้คือแบบรัฐบาลเขาหยุดเชื้อเพื่อชาตินะแต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ฉันว่าจะอยู่ที่เธอเย้คนได้อะได้ปะ เอาแบบเซียวๆไปซะหน่อย ก็ ดูบรรยากาศแล้วกัน ชิวๆมันจะมีอะไรไปชิวอะ อากาศก็ดีด้วยนะสุพรรณกลางวันโคตรร้อนเลย มีแถมท้ายคลิปแกล้งแม่ดีกว่าว่าไปวัดมะนาวแล้วโดนล้วงกระเป๋าดูว่าจะเป็นยังไงไปเลยดีกว่า แม่ เอ้ย เมื่อกี้ไปวัดมะนาวเจอคนล้วงกระเป๋า เจอคนล้วงกระเป๋า ไม่ใช่แบบเขาเดินล้วงกระเป๋าอะโคตรเท่อะ
อย่ามาพูดอันนี้คิวแม่
นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับคลิปต่อไปก็ ผมกะว่าจะแบบทำ vlog ไปเรื่อยๆแบบว่าไม่ไปถ่ายคาเฟ่ก็ไปนู่นนี่นั่นอะตามภาษาแบบวัยรุ่นไทยเนาะวัยรุ่นสุพรรณอะวัยรุ่นสุพรรณมันทำกินอะ ไปละวันนี้ไม่มีอะไรมาก